Wow.
ครับสวัสดีนะครับนี่คือผลงานการเทรด btcusd นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกำไร หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เทรดโดยใช้ทุนหลักพันนะครับวันนี้ถือว่ากำไรมากนะครับ ก็ด้วยประสบการณ์แล้วก็บวกด้วยความรู้แล้วก็หลักการที่ถูกต้องนะครับก็สามารถจะทำกำไรได้นะครับอยากแบ่งปันความรู้แบบนี้ให้กับพี่น้องเราใครที่ต้องการมีรายได้ออนไลน์นะครับอยากมีรายได้ออนไลน์จากการเทรด
Wow.
forex ซึ่งเป็นตลาดที่สามารถทำรายได้ได้อย่างมากมายมหาศาลนะครับถ้ามีความรู้มีความต้องการเปลี่ยนแปลงอนาคตนะครับมีเงินลงทุนแล้วก็มีความมุ่งมั่นอยากเปลี่ยนแปลงนะครับทักมานะครับเทรดสร้างชีวิตอยากสร้างอนาคตสร้างชีวิตใหม่ให้กับท่านนะครับ ช่องทางการหาเงินออนไลน์ถือว่าช่องทางนี้เป็นช่องทางที่น่าสนใจนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมทักทายเข้ามานะครับ
Wow.
ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเรามีคอร์สออนไลน์ที่จะสนับสนุนท่านนะครับ สวัสดีครับ